สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคย แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆ จาก Air Carrier มาฝากกันครับ ดิวเด็ดต้องรีบ Air ดีต้องโดนกับ Air Carrier ลดจัดหนัก 3-9 พฤษภาคม 2568 เท่านั้น พฤษภาคมนี้ฝนตกแค่ไหนก็ยังคูลได้ทุกวัน เพราะช่วยลดความชื้นในบ้าน ไล่กลิ่นอับ ป้องกันเชื้อรา และช่วยให้อากาศไหลเวียนดี หลับสบายยิ่งขึ้น โดย Air Carrier New Gen Inverter 9000 BTU Air Gen ใหม่ เย็นไว ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระบบอินเวอร์เตอร์เย็นเงียบ คอยทองแดง ทนทาน ใช้งานยาวนาน เย็นสู้ร้อน คุ้มค่าทุกองศา ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทีมงานแปะลิงก์พร้อมโปรเด็ดไว้ที่แคปชั่นและ description เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Air Carrier มาด้วยนะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้มาเก็บตกหลังเกม เอฟเอ คัพรอบรองชนะเลิศ 2 คู่ที่แข่งขันกันไปนะครับ เริ่มกันที่เกมที่ชลบุรีไดกินสเตเดียม เมืองทองยูไนเต็ดอดีตรองแชมป์ 3 สมัยเจอกับราชบุรี เอฟซี รองแชมป์เมื่อปี 2019 นะครับ เกมนี้ฟากเมืองทองของจีโน่ เลเตรี่จัดทัพวางกิติพงษ์ภูแถวเชือกลงเฝ้าเสาครับ โดยวางหลัง 3 ตัวโดนแนวรุกของราชบุรี แล้วก็ฝากความหวังเกมรุกที่ปรเมศอาจวิไล เมวินลอเรนเซน แล้วก็เอมิลโรบัก ขณะที่ราชบุรีจัดเต็มตัวรุกชุดใหญ่ลงสนามทั้งเอนจิว่าคิมจิมิน แล้วก็เปโตรตาน่าลงสนามนะครับเกมนี้เป็นฝั่งราชบุรีที่ออกนำถึง 2 ครั้งเลยนะครับ จากตาหน้าตั้งแต่ 2 นาทีแรก แล้วก็คิมจีมินในนาทีที่ 16 ก่อนที่เมืองทองจะไล่ตีเสมอและพลิกกลับมาชนะจาก 3 ประตูของเมวินลอเรนเซนนาทีที่ 5 และ 2 ประตูจากปรเมศอาจวิไลนาทีที่ 25 และ 89 ครับ ส่งเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรี เอฟซี 3-2 ตีตั๋วเข้าชิงชนะเลิศรายการนี้ในรอบ 9 ปีครับ เกมนี้มีหลายองค์ประกอบที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับ ทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก จนทำให้สนามเนี่ยมีปัญหาต่อการเล่นนะครับ แต่ต่อให้สภาพสนามและสภาพอากาศไม่เป็นใจ แต่เกมคู่นี้ก็ยังออกมาสนุกอยู่ดีแหละครับ เพราะทั้ง2ทีมต่างก็อยากจะเข้าชิงชนะเลิศแก้มืออีกครั้ง โดยเฉพาะเมืองทองที่เกมนี้ต้องชื่นชมพวกเขานะครับที่สวมหัวใจสิงห์ฆ่าไม่ตาย และทวงประตูคืนมาได้ไวครับ ก่อนที่พวกเขาจะฉวยโอกาสแซงนำหนแรก และเป็นผู้ชนะได้ท่ามกลางสภาพสนามและก็สภาพอากาศเล่นงานนะครับจนทำให้เกมตะกุกตะกักในครึ่งหลังและต้องเริ่มครึ่งหลังช้าเพราะสนามต้องรีดน้ำออกตลอดนะครับแม้แต่ซุ้มม้านั่งสำรองก็ยังมีน้ำท่วมขังเลย ซึ่งมันก็ส่งผลต่อคุณภาพของเกมพอสมควรเลยแหละครับเพราะด้วยธรรมชาติของทั้ง2ทีมเนี่ยที่เป็นทีมที่เล่นเกมบุกดุดันนะครับการต่อบอล passing ไปข้างหน้า ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของวิธีการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับแต่เมื่อเจอฤทธิ์ของฝนถล่มเนี่ยนะครับเลยทำให้กลายเป็นว่าต้องเน้นบอลโยนมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้จีโน่ เลเตรี่กุนซือของเมืองทองก็ยังยอมรับนะครับเรื่องของสภาพสนามก็เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้พวกเขาชนะ และเข้าชิงได้สำเร็จนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับเกมนี้ที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่คนดูดูแล้ว happy นะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไป ด้วยความที่ทั้ง2ทีมเนี่ยยิงประตูกันเยอะและกล้าแลกใส่คู่แข่งครับเลยทำให้เกมสนุกตั้งแต่นาทีแรกเลยพอพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับก็แอบเสียดายแทนราชบุรีไม่น้อยเหมือนกันว่ากันจริงๆนะครับเกมนี้เนี่ยพวกเขาไม่ได้เล่นแย่อะไรเลยครับแต่เรื่องของฟุตบอลถ้วยเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากนะครับเพราะต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้ของทัพราชันมังกรเนี่ยทำมาได้ดีเกือบจะเรียกว่า perfect แล้วครับแต่เกมสำคัญกับเมืองทองที่มีนัดชิงชนะเลิศเป็นเดิมพันเลยกลายเป็นว่าเป็นผู้ชายที่ทำมาดีแทบตายสุดท้ายโดนผู้หญิงเทดื้อๆเลยนะครับว่ากันด้วยฟุตบอลต่อให้เล่นดีแค่ไหนแต่ถ้าไร้ trophy แชมป์มันก็ไปอวดใครเขายากเหมือนกันแหละครับเหมือนกับที่อาร์เซนอลที่เล่นดีเล่นบอลสวยงามแต่คนก็ไม่จดจำเพราะไม่มี trophy แชมป์มารับประกันนั่นเองแหละครับ
ก็ส่วนตัวก็พอใจครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นความลงตัวของผู้เล่นแล้วก็ระบบที่เราใช้มากกว่าเราทำให้เรามีผลงานได้ดี นะครับแต่ว่าก็จริงๆเราสองถ้วยที่เราเข้าไปเราก็หวังทั้งสองถ้วยนะครับแต่วันนี้พลาดไปถ้วยหนึ่งละ เราก็ต้องไปโฟกัสถ้วยที่เหลือนะครับถ้วยลีกครับนะครับ ก็อย่างแรกเลยบอลแมตช์เดียวประมาทไม่ได้อยู่แล้วคู่ต่อสู้แล้วก็เราก็ต้องไปนั่งทำการบ้านเรื่องของ สภาพสนามด้วยนะครับอย่างถ้าเราเจอวันนี้เราจะปรับเปลี่ยนยังไงมากกว่านะเพื่อได้แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ
ฉะนั้นครับบนเส้นทางซีซั่นนี้ของราชบุรีนะครับพวกเขาเหลือเพียงรีโวคัพไว้ให้ลุ้นซึ่งจะต้องเจอกับอีกหนึ่งทีมที่อยากจะคว้าแชมป์อย่างลำพูนวอริเออร์แน่นอนครับไม่ใช่งานง่ายๆแน่ๆแต่ผมเองก็แอบลุ้นแอบเชียร์ให้ราชบุรีมีแชมป์รายการเมเจอร์กับเขาบ้างนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นราชันมังกรก็อยากให้เป็นราชันที่มีมงกุฎแชมป์จริงๆครับให้คนได้จดได้จำว่าเป็นทีมแชมเปี้ยนนะครับขณะที่ฝั่งเมืองทองเองก็ต้องยอมรับครับว่าการพลิกกลับมาชนะราชบุรีในช่วงที่โมเมนตัมดีๆก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับแถมยังต้องมาตามตีเสมอ2ครั้ง2คราจิโน่เองก็ยังยอมรับนะครับว่าเป็นเกมที่บ้ามากๆเลยทีเดียวส่วนจะเป็นแบบไหนให้เจ้าตัวตอบในคลิปนี้แล้วกันนะครับ
Today the team, very strong mentality. What they're doing today is crazy, crazy. You play semi-final, you receive 2 goals, we come back. This game, remember me, Inter against Barcelona.
เขาคิดว่าแบบสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีกับทีมเขาดูแบบความคิด mentality ของนักบอลเขาอะที่ยิ่งอันนี้เป็น semi-final เราก็เสียสองลูกเราก็กลับมาได้อะเราก็สุดท้ายโอกาสสุดท้ายก็เราได้ลูกที่สามอะเราก็เกมนี้ทำให้เขา จำได้เกมที่บาร์เซโลนาที่เจออินเตอร์เดมิลานนะล่าสุดเนี่ยที่ยิงสามลูกนั่นนะก็ทำให้เขาคิดเกมนั้นนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของเมืองทองในเกมนี้ก็คือปรเมศ อาจวิไลครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นถูกที่ถูกเวลาหลังทำไป7ประตูจาก6เกมหลังมาสะท้อนให้เห็นนะครับเขายิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นยิ่งมีความมั่นใจตามไปด้วยครับแล้วก็น่าจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตนี้ด้วยแหละครับขณะที่แข้งอีกรายที่น่าสนใจนะครับก็คงหนีไม่พ้นเมลวินลอเรนเซนที่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ครับกับผลงาน1ประตู1แอสซิสต์แถมยังมีดีในแง่ของการปั่นป่วนแนวรับของราชบุรีในหลายๆจังหวะเลยนะครับจนมีกระแสอยากให้เมลวินอยู่ที่เมืองทองต่อไปซึ่งเป็นเรื่องของการพูดคุยกันต่อละครับว่าจะลงเอยกันแบบไหนการเข้าชิงชนะเลิศ เอฟเอ คัพของเมืองทองนะครับแน่นอนว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันอย่างที่เรารู้กันแหละครับว่าช่วงที่ผ่านมาเมืองทองมีประเด็นออกสื่อทั้งปัญหาระหว่างตัวจิโน่กับทริสตองโดไหนจะมีตัวหลักบาดเจ็บอย่างอาลีซิโซโก้ แต่การที่เมืองทองมาได้ขนาดนี้เนี่ยท่ามกลางขุมกำลังที่มีแต่ปัญหานะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายเทคนิคนะครับอย่างพี่เป้โรนัลดิซื่อวาจานะครับโค้ชจีโน่ เล็ตติเอรี่โค้ชอุทัยบุญหมอแล้วก็คุณป๊อกวิลักษ์โหลทองนะครับที่ช่วยกันประคับประคองทีมผ่านปัญหาต่างๆจนได้เข้าชิงบอลถ้วยได้สำเร็จนะครับจุดนี้เนี่ยก็ต้องปรบมือให้จริงๆและผมเชื่อว่านัดชิงชนะเลิศนะครับบรรยากาศแฟนบอลเมืองทองเต็มฝั่งเนี่ยเราคงจะได้เห็นอีกครั้งอย่างแน่นอนละครับต่อกันที่เกมอีกคู่ที่สนามราชบุรีสเตเดียมนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหวนมาเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นครั้งที่ 6 ในฤดูกาลนี้สถิติการพบกัน 5 เกมก่อนหน้านี้นะครับบุรีรัมย์ชนะ 3 BG ชนะ 1 แล้วก็เสมอกัน 1 เกมครับเกมนี้บุรีรัมย์ส่งโกรันคาวสิทธิ์ปีเตอร์ซูดธีรทรบุญมาทันเป็น 3 ประสานในแดนกลางครับส่วนเกมรุกวางมาตินโบอาเคียจับคู่กับณัฐกรรัตนสุวรรณดาวโรจน์วัย 18 ปีที่ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับฝั่ง BG ครับ drop ชนาธิปสงกระสินบนมานั่งสำรองนะครับส่งกฤษดากาแมนคุมตรงกลางร่วมกับสารัชอยู่เย็นพร้อมวางกาคุโตะโนสุดะอิลฮานฟันดี้แล้วก็ราเนลซานตาน่าเป็นตัวที่เด็ดในเกมรุกนะครับบุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าชัดเจนตลอด 90 นาทีครับก่อนจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ 3-0 จากประตูของเจฟเฟอร์สันทาบินัสโกรันคาวสิทธิ์แล้วก็สุภชัยใจเด็ดผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับเมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เหนือกว่าทุกกระบวนท่าเลยครับทั้งเรื่องของแท็กติกและสภาพร่างกายทั้งที่มีโปรแกรมลงเล่นมากกว่านะครับไม่ว่าใครจะถูกเลือกลงเล่นก็ทำหน้าที่ได้ตาม job ที่มอบหมายคู่ควรกับการเป็นผู้ชนะจริงๆนะครับบุรีรัมย์ทำตามเป้าหมายครับยังอยู่ในเส้นทางลุ้น 4 แชมป์และเป็นอีกครั้งที่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงคลาสที่เกินไทยลีกไปแล้วนะครับโดยเฉพาะการบริหารจัดการทีมที่เป็นมืออาชีพรูปแบบการเล่นที่ยืดหยุ่นและนักเตะมีความเข้าใจเกมสูงมากนะครับนี่แหละครับคุณภาพของสโมสรที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลเอเชียอีลิทรอบ 8 ทีมนะครับพูดถึงบุรีรัมย์แล้วเนี่ยผมขอพูดถึงพรรษา เหวิบูลย์หน่อยละกันนะครับเกมนี้เขาได้ยืนในสนามครบ 90 นาทีและทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับแม้ว่าอายุจะปาเข้าไป 34 ปีแล้วแต่ร่างกายของพรรษาก็ยังดีมากๆมีลูกประสบการณ์แล้วก็แทบไม่ได้แสดงความผิดพลาดออกมาเลยนะครับผมเองก็อดแปลกใจไม่ได้เหมือนกันนะครับที่มาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเลือกมาโกบาลินีที่ฟอร์มเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดล่าสุดก่อนพรรษาที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าซะอีกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอิชิอิจะพยายามให้เหตุผลกับการตัดสินใจครั้งนี้ยังไงแต่มันก็ไม่ทำให้ความรู้สึกค้านสายตาของแฟนบอลลดลงไปหรอกครับแต่นี่คือฟุตบอลโค้ชก็คือคนใช้นักเตะครับเขาก็เลือกคนที่คิดว่าเหมาะสมแฟนบอลอย่างเราก็ต้องยอมรับแล้วก็รอดูผลงานของนักเตะในโปรแกรม FIFA Day เดือนมิถุนายนนี้แล้วกันนะครับตัดมาที่ฝั่งของ BG เนี่ยผลงานเข้าขั้นน่าผิดหวังเลยครับสกอร์ที่ออกมายิ่งแล้วใหญ่เลยแน่นอนว่ากระแสโจมตีคงพุ่งไปหาโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับเมื่อผลงานไม่ดีโค้ชก็โดนต่อว่ามันเป็นธรรมชาติของโลกฟุตบอลครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกเห็นใจโค้ชบอยนะครับโค้ชบอยเนี่ยเขาเข้าออกกับตำแหน่งรักษาการโค้ชของ BG ไม่เคยได้ทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าปัญหาของ BG เนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่โค้ชบอยเลยครับแต่อยู่ที่โครงสร้างของสโมสรต่อให้จะมีการเปลี่ยนโค้ชแต่ไม่เปลี่ยนโครงสร้างอีกเดี๋ยวโค้ชบอยก็ต้องขึ้นมาขัดตาทัพอีกปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะไม่ถูกแก้สักทีแล้วครับวันนี้ BG ต้องถามตัวเองนะครับว่าต้องการอะไร ถ้านโยบายของสโมสรยังเป็นแบบนี้พูดตามเนื้อผ้าเลยนะครับโค้ชบอยก็ควรได้ทำต่อไปเลยครับในเมื่อเขาเป็นคนในองค์กรเข้าใจโครงสร้างของสโมสรเป็นอย่างดีก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าลองครับให้โอกาสยาวๆไปเลยครับแต่ล่าสุดข้อมูลที่คิดไซโค้งได้รับมานะครับ BG เนี่ยก็เริ่มดำเนินการหาตัวโค้ชใหญ่คนใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเรียกโค้ชชาวไทยเข้ามาคุยแล้วคนหนึ่งคนคนนั้นก็คือโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเป็นการพูดคุยในเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้มีการตกปากรับคำอะไรก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแผนยังไงนะครับหวยอาจจะออกที่โค้ชไทยหรือว่าโค้ชต่างชาติก็ได้เพราะว่า BG เนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอเหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วโค้ชของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าจะเป็นใครกันแน่ครับมาต่อกันที่เมืองไทยลีกรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดที่ 2 กันบ้างนะครับเกมที่ห้วยม้าสเตเดียมระหว่างแพร่ยูไนเต็ดกับลำปาง FC ซึ่งเกมแรกทั้ง 2 ทีมเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งแพร่เครื่องแรงเลยนะครับถล่มลำปางท่วมท้นถึง 5-0 โดย5ประตูของแพร่เนี่ยมาจากเวลลิงตันสมิธที่เหมา 2 ประตูครับบวกกับเศรษฐวุฒิวงศายมาติอุสซูซ่าแล้วก็เอกลาภหานพนิชกิจอีกคนละประตูครับทำให้แพร่ยูไนเต็ดการันตีเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นในซีซั่นนี้โดยจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างพลังการกับมหาสารคาม SBT ที่จะแข่งขันกันในเย็นวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าไม่ว่าคู่ชิงของแพร่เนี่ยจะเป็นใครในฤดูกาลนี้แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ๆนะครับคือพวกเขาจะเป็นน้องใหม่ของไทยลีกจริงๆเพราะทั้ง3ทีมที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับต่างเป็นทีมที่ไม่เคยลงเล่นบนลีกสูงสุดมาก่อนเลยครับฉะนั้นนัดชิงรอบนี้สนุกแน่นอนครับโดยเฉพาะนัด2ที่ไปเล่นที่ห้วยม้าเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายคนคงได้ดูบรรยากาศรอบสนามแล้วว่ามีความคึกคักมากๆแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไทยลีกได้เนี่ยว่าที่ทีมน้องใหม่ก็ต้องทำ club licensing ปรับมาตรฐานในแต่ละอย่างให้ตรงกันนะครับซึ่งจากที่ผมทราบมาเนี่ยทั้ง3ทีมก็ส่ง club licensing ในระดับไทยลีกไปหมดแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องฝากเรื่องของไฟสนามห้องหับต่างๆที่ยังมีปัญหาให้มันดูดีครับเรียบร้อยตามมาตรฐานซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการบูรณะและก็การพูดคุยกับเจ้าของสนามที่ต้องทำให้เรียบร้อยและพร้อมใช้งานบนระดับไทยลีกจริงๆนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของชลบุรี FC นะครับหลังจากจัดการเปิดตัวโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นอย่างเป็นทางการไปแล้วครับต้องบอกว่าเป็น homecoming ของโค้ชโจเลยนะครับเพราะเขาเคยเป็นนักเตะของชลบุรี FC แล้วก็อยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ไทยลีกปี 2007 ด้วยนะครับมันก็เหมือนได้กลับมาทำงานในบ้านหลังเดิมที่มีความทรงจำดีๆที่มีกลุ่มคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีภายใต้สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยนะครับชลบุรีประกาศแต่งตั้งโค้ชโจในตำแหน่งผู้จัดการทีมครับแต่ในทางปฏิบัติโค้ชโจก็คือ head coach ที่คุมทีมข้างสนามนั่นแหละครับเพราะโค้ชโจยังถือ A license ไม่สามารถลงชื่อเป็น head coach ได้กฎของไทยลีกบังคับให้ head coach ต้องจบ Pro License เท่านั้นชลบุรีก็เลยไปดึงโค้ชนบดร.นพพรเอกศาสตราครับที่มี Pro License เข้ามารับตำแหน่ง head coach ซึ่งโค้ชโจกับโค้ชนบรู้มือกันอย่างดีเลยนะครับเพราะเคยร่วมงานกันมาแล้วตอนอยู่ที่ปตท.ระยองซึ่งการกลับมาร่วมงานกันในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะต่อติดกันได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากส่วนขุมกำลังของชลบุรีคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามา3คนแล้วนะครับประกอบไปด้วยอูเคอร์ฟันลิงเกนกิเกลินาเรสแล้วก็จอร์จฟิลิเป้นะครับและแน่นอนว่าจะยังไม่หมดแค่นี้นะครับจะมีผู้เล่นใหม่อีกหลายคนทยอยเข้ามาเพราะเลื่อนชั้นกลับมาครั้งนี้เนี่ยชลบุรีมีบทเรียนแล้วนะครับและจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตย้อนกลับมาทำร้ายอีกนะครับขณะที่การเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่นะครับนักเตะชลบุรีที่มีกำหนดการกลับมาซ้อม pre-season ในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้เนี่ยเบื้องต้นจะเป็นกลุ่มนักเตะเก่าก่อนนะครับนักเตะใหม่จะยังไม่มาซ้อมโค้ชโจเนี่ยจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปในวันนั้นแหละครับไม่มีคำว่าเด็กของใครทุกอย่างขึ้นอยู่กับโค้ชโจ นี่คือบทบาทที่ชลบุรีมอบหมายให้โค้ชโจดำเนินการเต็มที่จะเด็กคนนู้นหรือเด็กคนนี้ไม่มีความหมายอีกแล้วนะครับผลงานในสนามจะเป็นตัวตัดสินเพราะนี่คือชลบุรีสโมสรที่ให้สิทธิ์ขาดกับโค้ชในการเลือกนักเตะ culture ต่างจากที่อื่นครับแต่ชลบุรีเป็นแบบนี้จริงๆก็ต้องรอดูกันนะครับว่าชลบุรีในมือของโค้ชโจที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเต็มที่จะมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับต่อกันที่เรื่องราวของอุทัยธานี FC กันบ้างนะครับซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะจริงๆครับเพราะก่อนหน้านี้สโมสรได้ประกาศปล่อยนักเตะต่างชาติออกไปถึง7รายเรียกว่าโละเกือบยกชุดเลยนะครับรวมถึงกลุ่มนักเตะไทยหนึ่งในนั้นคือขวัญชัยสุขล้อมผู้รักษาประตูของทีมนะครับล่าสุดเนี่ยอุทัยธานีก็ได้ตัวแทนของขวัญชัยแล้วนะครับหลังจากการคว้าจิรวัฒน์วังทพันธ์ที่หมดสัญญากับขอนแก่นยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมแล้วครับเท่ากับว่าฤดูกาลหน้าอุทัยจะมีทั้งบุญเกียรติวงศาแจ่มแล้วก็จิรวัฒน์วังทพันธ์ซึ่งมีดีกรีทีมชาติไทยทั้งคู่เลยครับทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมเนี่ยดูแน่นหนาขึ้นมาทันทีเลยนอกจากนี้อุทัยธานีครับยังได้ลีออนเจมส์จากบุรีรัมย์เข้ามาอีกคนด้วยนะครับถือเป็นนักเตะในสเปคของทีมเลยเพราะอุทัยชอบสะสมแข้งลูกครึ่งหรือนักเตะที่โตในต่างแดนอยู่แล้วครับหลายคนก็ทำผลงานได้ดีจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติทั้งเบนจามินเดวิสวิลเลียมเบเดเชอร์แล้วก็เจมส์เบเรดฟอร์ดน่าสนใจจริงๆนะครับว่าลีออนเจมส์ในสีเสื้ออุทัยจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับเขาน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนส่วนตำแหน่ง Head Coach นะครับหลังจากมิลอสยอกซิชประกาศอำลาทีมไปเนี่ยอุทัยธานีก็พยายามติดต่อโค้ชต่างชาติอยู่คนหนึ่งนะครับก็เป็นโค้ชที่ import มาจากยุโรปครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าการเจรจาเนี่ยจะล่มไปแล้วนะครับแต่แฟนบอลช้างป่าห้วยขาแข้งไม่ต้องห่วงนะครับเพราะอุทัยธานีขึ้นชื่อเรื่องของการหาโค้ชเก่งอยู่แล้วครับและชอบ import โค้ชเข้ามาอีกเดี๋ยวก็คงเข้าไปเจรจากับเป้าหมายใหม่และดึงเข้ามาจนได้แหละครับมาปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของอยุธยายูไนเต็ดนะครับข้อมูลณวันที่คิดไซโค้งได้รับมาเนี่ยนะครับโค้ชกัสจักริดสิริวัฒนาศาสตร์ครับน่าจะได้ทำทีมต่อครับหลังพานักรบอยุธยาสร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกนะครับล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์โค้ชกัสแบบละเอียดยิบเลยครับตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลจนถึงจุดหักเหที่ทำให้มาดีด้านงานโค้ชผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวในชีวิตของโค้ชกัสน่าสนใจมากๆครับรอติดตามผ่านรายการคุยไซโค้งในช่องคิดไซโค้งได้ในเร็วๆนี้เลยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราครับ และฝากไว้ด้วยนะครับ Air Carrier New Gen Inverter ครับ มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นะครับ ยังไงต้องขอบคุณ Air Carrier มาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ